สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับหมอเล็กจากคลินิกเวทิดารักษาสัตว์ค่ะวันนี้เดี๋ยวหมอจะพาทุกคนนะคะมาดูว่าน้องแมวที่เดินขากะเผลกนะคะมีสาเหตุมาจากอะไรเนาะแล้วก็มีวิธีการสังเกตอาการมีวิธีการรักษายังไงนะคะเพื่อที่จะได้เอาไปดูแล้วก็สังเกตอาการน้องแมวตัวเองได้ทันท่วงทีนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูเนาะอย่าลืมกดติดตามช่อง Vet and Pet Story ไว้ด้วยนะคะเพื่อว่าหมอมีคลิปดีๆสาระใหม่ๆมาฝากทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองสาเหตุที่เจอบ่อยนะคะที่ทำให้น้องแมวเดินขากะเผลกนะคะก็คือหนึ่งเราต้องดูก่อนนะคะว่าเขามีแผลที่อุ้งเท้าไหมนะคะปกติเท้าเนี่ยเป็นบริเวณที่ไปเหยียบพื้นเหยียบสิ่งต่างๆนะคะทำให้บางทีเนี่ยเขาอาจจะไปเหยียบเจอน้ำหรือของมีคมนะคะแล้วทำให้เกิดแผลขึ้นแล้วมีการติดเชื้อแบคทีเรียหรืออะไรตามมาแล้วเกิดการอักเสบบวมแดงนะคะแล้วก็เจ็บทำให้เขาเดินขากะเผลกได้ อันนี้ก็คือเราก็ลองต้องลองไปเปิดดูฝ่าเท้าของน้องก่อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยจะต้องได้ยาลดปวดลดอักเสบแล้วก็ได้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยนะคะสาเหตุที่สองนะคะก็คือสาเหตุที่เกิดจากเล็บนะคะ ปกติแล้วน้องแมวเนี่ยเขาจะชอบเกานะคะ หรือว่าชอบเอ่อมีการแบบลับเล็บของเขาตามปกติเนาะ แต่ในกรณีที่บางตัวเนี่ยจะมีนิ้วติ่ง แล้วทีนี้เวลาลับเล็บหรือว่าเวลาเกาเนี่ยนิ้วติ่งเนี่ยมันจะไม่ได้ไปสัมผัสโดนกับบริเวณที่เขาเกาหรือเขาลับเล็บทำให้เล็บตรงบริเวณนั้นน่ะมันไม่โดนขัดนะคะทำให้มันยาวขึ้นเรื่อยๆพอยาวขึ้นเรื่อยๆจากที่แบบยาวไปธรรมดามันก็มีโอกาสที่จะโค้งงอนะคะ แล้วก็กลับมาแทงเนื้อนะคะได้ทำให้เกิดการอักเสบบวมนะคะ หรือบางทีมีการติดเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยเนี่ยก็จะเกิดมีหนองนะเราจะต้องมีการสังเกตดูว่าน้องแมวอ่ะเขามีนิ้วติ่งไหมแล้วเล็บตรงนิ้วติ่งเนี่ยเขายาวมากไหมถ้าเกิดมันยาวเราจะต้อง ตัดให้เขาเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือวิธีการดูแลเนาะแต่ทีนี้คือถ้าเราไม่มั่นใจนะคะว่าน้องแมวเราเนี่ยบางทีเขาเป็นตัวผู้นะคะเขาอาจจะแบบหนีออกจากบ้านไปไปเที่ยวแล้วไม่กลับมา ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาขึ้นหนึ่งครั้งแล้ว แล้วเราคิดว่าเราอาจจะดูแลเขาได้ไม่ ตลอด คือเขาอาจจะหนีเราไปแล้วก็มันอาจจะไปเป็นปัญหาตอนที่เขาแบบไม่กลับมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะแก้ไขปัญหาระยะยาวก็คือเราอาจจะลองปรึกษาคุณหมอที่รักษานะคะว่า ควรที่จะถอดเล็บตรงนี้ออกไหมนะคะ ถ้าเกิดเราแบบถอดเล็บตรงนี้ออกได้ก็คือมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรไม่ต้องไปคอยตัดเล็บนั่นเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าน้องอาจจะต้องมีการวางยาสลบเนาะแล้วก็มีการผ่าตัดถอดเล็บอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีความยุ่งยากกว่าการแบบคอยตัดเล็บให้เขานิดนึง สาเหตุอย่างที่สามนะคะที่เจอบ่อยเนาะก็คือการกระทบกระแทกนะคะ การโดนกระทบกระแทกจากการโดนรถชนนะคะ โดนหมาใหญ่กัดนะคะ หรือว่าตกจากที่สูงอันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความผิดปกติอยู่สองแบบหลักๆนะคะหนึ่งก็คือเวลาที่โดนกระแทกมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกหักนะคะ ซึ่งกระดูกหักเนี่ยอาจจะเป็นกระดูกขาเนาะหรือว่าเป็น กระดูกตรงสะโพกนะคะนี้คือถ้าเรารักษาด้วยการผ่าตัดหรืออะไรตามแผนที่ถูกต้องที่คุณหมอเขาแนะนำนะคะน้องก็มีโอกาสกลับมาเดินได้ตามปกติเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดบางตัวนะคะเขามีปัญหาอย่างที่สองคือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทร่วมด้วยนะคะที่เจอได้บ่อยก็คือโดนกระแทกตรงบริเวณสันหลังนะคะซึ่งตรงนี้จะทำให้เส้นประสาทที่พาดระหว่างสันหลังที่จะมาเลี้ยงตรงส่วนท้ายของน้องมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะบางตัวถ้ามีปัญหาอัมพฤกษ์หรือว่ามีปัญหาอัมพาตถาวรนะคะน้องก็อาจจะไม่สามารถใช้สองขาหลังได้ตามปกติหรือเป็นอัมพาตสองขาหลังได้นั่นเองนะคะซึ่งจะมีปัญหาอื่นๆตามมาค่อนข้างเยอะเป็นปัญหาแทรกซ้อนสำหรับน้องแมวที่เป็นอัมพาตสองขาหลังเนาะซึ่งหมอก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะสำหรับคนที่เจอปัญหานี้นะคะว่าจะต้องดูแลน้องแมวแบบนี้ยังไงนะคะเพื่อไม่ให้มีข้อแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นแบบเยอะมากที่จะทำให้เราปวดหัวเนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะสาเหตุที่สี่ที่เจอได้นะคะก็คือข้ออักเสบนะคะข้ออักเสบก็คือข้อตรงจุดต่างๆของร่างกายน้องแมวมีการอักเสบที่เจอได้บ่อยจะเป็นไหล่นะคะข้อศอกนะคะสะโพกนะคะแล้วก็ตรงข้อเข่านะคะตัวนี้ก็คือ บางทีเนี่ยมันจะวินิจฉัยค่อนข้างยากเพราะว่าเราจับคลำหรือว่าดูจากภายนอกเนี่ยไม่เห็นมีการบวมหรืออักเสบจุดไหนให้เราเห็นชัดเจนบางทีการเอ็กซเรย์เนี่ยก็แทบอาจจะมองไม่เห็นในช่วงแรกๆที่เริ่มมีการอักเสบเพราะฉะนั้นเนี่ย การรักษาเนี่ยก็คือเน้นไปในเรื่องของการให้ยาลดปวดลดอักเสบดูตามอาการเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีอาการที่ รุนแรงขึ้นนะคะการเอ็กซเรย์ชัดเจนขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันสามารถที่จะแก้ไขด้วยอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่นบางตัวนะคะมีปัญหาเรื่องของสะโพกเสื่อมนะคะก็อาจจะดูเรื่องของแผนการผ่าตัดสะโพกนะคะอีกทีหนึ่งเนาะแต่ทีนี้คือณจุดนี้มันจะเป็นการรักษาที่ค่อนข้าง advance แล้วอาจจะต้องแบบได้พูดคุยปรึกษากับคุณหมอกระดูกโดยตรงนะคะซึ่งมีไม่กี่ที่นะคะที่สามารถที่จะผ่าตัดได้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับ กำลังทรัพย์และความสะดวกเรื่องเวลาเรื่องอะไรของเจ้าของด้วยนะคะและอีกอันหนึ่งนะคะก็คือข้อเข่าที่ตรงลูกสะบ้านะคะลูกสะบ้ามีการเคลื่อนได้นะคะคือถ้าเกิดว่าน้องแมวเขามีปัญหาเรื่องของ ลูกสะบ้าเคลื่อนนะคะคือลูกสะบ้าปกติมันต้องอยู่ในล็อกนะคะก็คือมันจะมีร่องของมันแล้วก็ให้ลูกสะบ้าเนี่ยเคลื่อนขึ้นลงได้เวลาที่น้องเขาแบบเหยียดขาหรือว่างอขานะคะก็คือมันจะเคลื่อนขึ้นลงตามจังหวะการก้าวหรือว่าการเดินของเขานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกสะบ้ามันไม่เคลื่อนขึ้นลงมันมีการเคลื่อนออกไปด้านข้างแบบนี้ค่ะมันไม่ลงล็อกน้องแมวก็อาจจะไม่สามารถที่จะเหยียดขาหรือว่าหดขาได้ตามปกติเนาะนานๆไปเนี่ยก็จะก่อให้เกิดการอักเสบนะคะแล้วก่อให้เกิด ปัญหาข้อเสื่อมตามมามีข้อขาบิดเบี้ยวอะไรตามมาได้นะคะซึ่งถ้าเราตรวจพบตั้งแต่แรกๆนะคะคุณหมอก็จะแนะนำผ่าตัดเนาะถ้าเกิดว่าเราทำตั้งแต่แรกๆโอกาสที่ขาจะบิดเบี้ยวเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้น้อยเนาะเพราะฉะนั้นต้องรีบพาไปพบคุณหมอถ้าเจอว่าเขามีปัญหาเรื่องการแบบอยู่ๆเดินแล้วก็ยกขาแล้วก็บางทีก็กลับมาเดินปกติอันนี้คือต้องรีบพาไปพบคุณหมอตรวจให้เจอตั้งแต่แรกๆเนาะ สาเหตุที่ห้านะคะก็คือโรคมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งอาจจะเป็นที่ตัวมะเร็งกระดูกโดยตรงนะคะ หรือว่าเป็นมะเร็งตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้กับข้อหรือว่าบริเวณขานะคะ ที่ทำให้น้องเขาดูเจ็บแล้วก็มีการอักเสบกล้ามเนื้อร่วมด้วย เขาก็จะเดินขากระเพกให้เห็นนะคะ หรืออีกอันที่เจอได้บ่อยก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ เพราะว่าตามจุดต่างๆของร่างกายก็มีต่อมน้ำเหลืองอยู่หลายจุดเนาะ โดยเฉพาะตรงบริเวณขาหนีบนะคะ หรือว่าตรงบริเวณตรงซอกไหล่นะคะ นี่ก็เป็นต่อมน้ำเหลืองเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีการบวมอักเสบเกิดขึ้นน้องเขาก็อาจจะดูแบบเดินผิดปกติไป หรือว่าเจ็บขาไม่อยากจะเดินอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมาสาเหตุที่หกนะคะ ตัวนี้แบบเจอได้บ่อยมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือโดนกัดมานั่นเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอว่าน้องแมวตัวเองเนี่ยชอบหนีออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ถ้าเขาออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วไปเจอกับแมวตัวอื่นนะคะ มีการแบบเล่นกันแรงกัดกันนะคะ บางทีน้องแมวเนี่ยเขากัดกันแต่เราจะไม่เห็นแผล เพราะอะไร เวลาที่เขากลับมาแล้วเนี่ยแผลมันอาจจะแห้งแล้วก็ปิดไปแล้ว เพราะว่าเขี้ยวน้องแมวเนี่ยมันเล็กนะคะ แล้วเราก็สังเกตไม่เห็นนะคะว่าเขาแบบมีแผลตรงไหนอะไรยังไง เราเห็นแต่ว่าเขาเดินแบบกระเพกให้เห็นนะคะ ถ้าเห็นแบบนั้นเนี่ยต้องรีบพามาพบหมอเนาะ เพราะบางทีถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันจะเกิดเป็นฝีขึ้นได้นะคะ ถ้าคุณหมอเขาได้ตรวจดูนะคะ ให้ยาลดอักเสบ ยาลดปวดนะคะ หรือบวกลบยาฆ่าเชื้อตามการพิจารณาของคุณหมออีกทีเนาะ ก็คือก็ลดโอกาสที่จะเป็นฝีนะคะ บางคนเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ก็เจอว่ามันมีฝีเกิดขึ้นนะคะ บวมแล้วก็แตกเป็นหนองเยอะนะคะ อันนี้อาจจะทำให้น้องแบบมีซึมนะคะ เบื่ออาหารมีไข้หรืออะไรตามมาเนาะ ทีนี้ก็คือต้องพาไปผ่าฝีแล้วก็ล้างแผลซึ่งใช้เวลาหลายวันนะคะ สุดท้ายนะคะ อันที่เจ็ด อันนี้แถมให้นิดนึงนะคะ คือตัวนี้มันคือไม่ได้เป็นโรคที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของการเดินกระเพกโดยตรงนะ แต่ว่ามันมีผลต่อการใช้ขาหลังนะ นั่นก็คือโรคลิ่มเลือดอุดตันในน้องแมวนะคะ หรือว่า เอฟ เอ ที อี นะคะ ตัวนี้เป็นสาเหตุมาจากโรคหัวใจนะคะ น้องมีปัญหาของหัวใจนะคะ แล้วทำให้เกิดปัญหาเรื่องของลิ่มเลือดนะคะ มันมีการอุดตัน การไหลเวียนของเลือดนะคะ ทำให้สองขาหลังของน้องแมวนะคะ จะแสดงอาการตรงฝ่าเท้าก็คือจะม่วงนะคะ เนื่องจากว่าเลือดเนี่ยไหลเวียนมาเลี้ยงได้ไม่ดีนะคะ ทำให้ไม่สามารถใช้สองขาหลังได้ จะเริ่มจากที่ขาหลังเริ่มอ่อนแรงก่อนนะคะ เราจะไปดูว่าฝ่าเท้าของน้องเนี่ยมีสีม่วงคล้ำไหมนะคะ จากปกติต้องเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็อาจจะต้องจับคลำไปที่ ขาหนีบน้องนะคะ ปกติตรงนั้นมันจะมีชีพจรอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอามือไปสัมผัสคลำดูทั้งสองข้างนะคะ แล้วชีพจรของเขาเนี่ยเต้นแรงปกติอันนั้นก็คือถือว่าดี แต่ถ้าสมมุติว่ามันเบามากหรือแทบจะไม่ได้รู้สึกถึง ชีพจรการไหลเวียนของเลือดเลยแสดงว่าอันตรายมากแล้วนะคะ เพราะว่าภาวะนี้เป็นภาวะฉุกเฉินที่ควรจะรีบพาไปพบคุณหมอ เพราะว่าน้องมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเฉียบพลันได้นะคะ ซึ่งการวินิจฉัยนะคะก็คือต้องใช้การเอโคหัวใจเพื่อยืนยันนะคะ แล้วก็ใช้ยาสลายลิ่มเลือดช่วยน้องนะคะ ต้องนอนดูอาการที่โรงพยาบาลเพราะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแบบช็อกได้ตลอดเวลานะคะ คลิปหน้านะคะหมอจะอธิบายถึงโรคนี้ให้ละเอียดเพิ่มเติมอีกทีเนาะ เพื่อว่าทุกคนจะได้แบบไปเฝ้าระวังน้องแมวตัวเองได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาเหตุหลักๆที่หมอเล่ามาทั้งหมดเกี่ยวกับอาการเจ็บขาของน้องแมวที่เจอบ่อยนะคะ ก็สามารถให้ทุกคนนะคะเอาไปปรับใช้นะคะ เอาไปสังเกตอาการน้องแมวของตัวเองนะคะ แล้วก็มาอธิบายอาการ แล้วก็คุยกับคุณหมอได้นะคะ คุณหมอจะได้หาสาเหตุได้ง่าย แล้วก็รักษาได้ตรงจุดเนาะ ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถสอบถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้ตลอดเลย คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย